สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามากินต้มยำร้านลับนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อยู่ตรงข้ามอันนี้นะคะยูนิโคนะคะแล้วก็เดินเข้าไปเลยร้านต้มยำนะคะเป็นร้านไทย
Item we couldn't locate it. It was on the fridge or something. Sabi ko, sige, dumating ka na. Tawag dito. Eh, busy nung time na yun, busy. Tawag dito. Yung
ทุกคนเราก็จะมาชิมกันนะคะนี่หน้าตาก็ได้คนเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้แอบชิมไปแล้วนะคะน้ำซุปเข้มข้นมากรสชาติอร่อยมากค่ะ เส้นเหนียวนุ่มมากค่ะ ไม่ผิดหวังนะ
หืม
แซ่บ
ไม่ผิดหวังนะ
แซ่บ